สวัสดีครับทุกคน ผม คือนายเคมีครับ วันนี้ ผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับเพื่อนผมคนหนึ่งครับ ว่าแล้วก็ตามมาเลย นี่ไงครับ เพื่อนของผม เขาอยู่นี่เอง ว่าแต่ ผมคิดว่าให้เขาแนะนำตัวเองดีกว่านะครับ สวัสดีครับทุกๆคน ผมชื่อสไตลีนนะครับ และนี่ก็คือสูตรโครงสร้างของผมนะครับ ส่วนนี่ ก็เป็นสูตรโครงสร้าง3มิติของผมนะครับ แต่เอ๊ะ เขาเป็นใครกันนะ ทำไมผมต้องแนะนำให้ทุกคนรู้จักด้วย เราไปทำความรู้จักเขาเพิ่มเติมกันเลยนะครับ สไตรีนเป็นสารอินทรีย์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีสูตรโมเลกุลเป็น C8H8 ครับผม ทั้งนี้สไตรีนจัดเป็นอนุพันธ์ของเบนซีน ซึ่งเป็นสารที่มีลักษณะเป็นของเหลวใส ไม่มีสี ติดไฟได้ง่าย มีกลิ่นหอมหวาน และอีกทั้งยังเป็นสารที่ระเหยได้ง่ายด้วยนะครับ เมื่อไม่นานมานี้ได้เกิดเหตุการณ์ที่ถังบรรจุสไตรีนขนาดใหญ่เกิดการระเบิดขึ้นในจังหวัดสมุทรปราการ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างล่ะ หากเราไปสัมผัสสารสไตรีน หรือได้รับเข้าสู่ร่างกาย หากได้รับสารสไตรีนในปริมาณที่ไม่มาก ก็จะเกิดการระคายเคืองต่อผิวหนัง ดวงตา เกิดอาการไอ หายใจลำบาก ปวดหัว คลื่นไส้ อาเจียน และอ่อนเพลียนะครับ แต่หากได้รับสารสไตรีนในปริมาณมาก จะทำให้หมดสติได้ และจะทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะด้วยนะครับ เราสามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้โดยการใช้น้ำสะอาดล้างบริเวณที่สัมผัสกับสารสไตรีนนะครับ หรือสวมเครื่องช่วยหายใจสำหรับผู้ป่วยบางท่าน และหากมีอาการหนักก็ให้นำไปพบแพทย์นะครับ อย่ามองผมเป็นผู้ร้ายอย่างเดียวนะครับ ผมก็มีประโยชน์ด้วยนะครับ สไตรีนถูกนำไปใช้ในการสังเคราะห์โพลิเมอร์ชนิดหนึ่ง นั่นก็คือโพลีสไตรีนนั่นเองนะครับ ซึ่งมีความสำคัญในการผลิตพลาสติกชนิดต่างๆ รวมไปถึงยางสังเคราะห์ที่เราได้ใช้กันในปัจจุบันนั่นเองนะครับ ก็ได้รู้จักเพื่อนผมไปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผม Mr. Chemistry ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Created using Powtoon.